สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะสอนเด็กๆในวิชาสังคมชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5นะคะ สาระที่2หน้าที่พลเมือง เรื่องที่คุณครูจะสอนเด็กๆในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนและก็ชุมชน เด็กๆยังอาจจะไม่ทราบใช่ไหมคะว่า ในโรงเรียนของเราเนี่ย ผู้ที่มีบทบาทในการตัดสินใจและก็มีอำนาจ มากที่สุดคือใคร เด็กๆมาดู ผู้ที่มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียน ในความหมาย บุคคลที่มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนคือผู้บริหารค่ะ ผู้บริหารได้แก่ ครูใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียน เด็กๆยังจำชื่อท่านผู้อำนวยการโรงเรียนของเราได้ไหมคะ ว่าท่านชื่ออะไร เพราะว่าในขณะนี้โรงเรียนไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติเนื่องจากสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ Work from home เด็กๆก็ต้องเรียนอยู่ที่บ้านทำงานอยู่ที่บ้าน เด็กๆลืมชื่อผอ.โรงเรียนเราแล้วหรือยัง ท่านชื่ออะไรคะ ท่านชื่อ นายวีระปรางรัตนศิลา ท่านเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนวัดหงส์รัตนารามนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนการที่โรงเรียนจะพัฒนาเพียงใดขึ้นอยู่กับผู้บริหารและความร่วมมือของครูนักเรียน และก็ผู้ปกครองด้วยนะคะเด็กๆ ผู้ที่มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนนะคะ ผู้บริหารเนี่ย ทำ อะไร บ้างนะคะ มีอำนาจอย่างไร มีความสำคัญอย่างไร เด็กๆมาฟังกันค่ะ 1. ทำให้โรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี อย่างเช่น มีต้นไม้ที่ร่มรื่นบริเวณโรงเรียน มีอุปกรณ์การเรียนที่เพียงพอ นะคะ ท่านผู้อำนวยการก็หาทุนหาเงินหางบประมาณเข้ามาสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กๆนะคะ ให้เพียงพอ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งดูแลเรื่องของครู ดูแลเรื่องของนักเรียนนะคะ ให้อยู่ในความเป็นระเบียบเรียบร้อย 2 ดูแลนักเรียนพิการเด็กนักเรียนด้อยโอกาสมีไหมคะ ในโรงเรียนของเราก็มีก็คือนักเรียนการศึกษาพิเศษนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนพวกนี้มีความสามารถพิเศษ ให้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพนะคะ นอกจากจะดูแลเด็กนักเรียนที่เรียนปกติแล้ว ท่านผู้อำนวยการก็ต้องดูแลบริหารการจัดการเรื่องของเด็กพิการนะคะ ในโรงเรียนของเราด้วย 3. เสริมสร้างพัฒนาการของนักเรียนทั้งร่างกายจิตใจสังคม และส่งเสริมลักษณะนิสัยที่ดีให้แก่เด็กนักเรียนนะคะ นี่คือบทบาทหน้าที่ของผู้อำนวยการ 4. คุ้มครองไม่ให้มีการละเมิดสิทธิเสรีภาพของเด็กๆ ท่านผู้อำนวยการก็มีเวรมีครูเวรมีภารโรงช่วยกันดูแลการเข้าออกของบุคคลภายนอกนะคะ ไม่ให้ขึ้น บนอาคารเพื่อดูแลเรื่องของ ความการละเมิดสิทธิของเด็กนะคะ 5. ร่วมมือกับชุมชนในการอนุรักษ์ประเพณีศิลปะของท้องถิ่นและของชาติ นะคะ ก็เข้าไปช่วยเข้าไปจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ พาครูพานักเรียนไปเข้าร่วมกิจกรรมกับวัด ชุมชนนะคะ และก็งานอื่นๆนะคะ 6. แสวงหาการดำเนินงานที่ทำให้นักเรียนเกิดความรู้นะคะ อย่างเช่นจัดกิจกรรมนิทรรศการพานักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ นี่คือผู้บริหารโรงเรียนที่มีหน้าที่ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยในโรงเรียนนะคะ คุณสมบัติที่สำคัญของผู้บริหารโรงเรียนที่จะทำให้โรงเรียนเจริญก้าวหน้า เด็กๆบางท่านยังอาจจะไม่รู้ เอ๊ะ ผอ.นอกจาก ท่านทำอะไรเนาะวันๆอะไรเงี้ย เด็กๆไม่เห็นใช่ไหมคะว่าท่านผู้อำนวยการเนี่ยท่านมีภาระหน้าที่ที่ หนักหน่วงมากคนหนึ่งนะคะ ในโรงเรียนของเรา เพราะท่านต้องดูแลเรื่องของการบริหารจัดการทั้งหมดให้อยู่ในความถูกต้องและความเป็นระเบียบของโรงเรียนนะคะ คุณสมบัติที่สำคัญของผู้บริหารเด็กๆมันรู้จักกันนะคะ พูดจาสุภาพและให้เกียรติผู้อื่น ท่านต้องมีบุคลิกภาพแบบนี้ เห็นไหมคะ เวลาท่านชวนนักเรียนพูดคุยคุยกับคุณครู ท่านก็จะพูดคุยแบบกัลยาณมิตรนะคะ มีความเสียสละเพื่อส่วนรวม มีความเสียสละ ท่านผู้อำนวยการก็เป็นไงคะ อุทิศตนในการทำงาน วันเสาร์อาทิตย์ท่านก็มาโรงเรียนมานะคะ อาจจะมาเซ็นเอกสารมาดูเรื่องความระเบียบเรียบร้อยเรื่องของการดูแลรักษาทรัพย์สินของโรงเรียนนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ มีความรู้ความสามารถ ท่านผู้อำนวยการของเราก็เป็นบุคคลหนึ่งที่น่าชื่นชม ท่านเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะคะ สามารถเป็นผู้นำคอยชี้นำนะคะ คอยแก้ปัญหา คอยสนับสนุน นะคะ ให้กับคุณครูในโรงเรียนนะคะ และก็นักเรียน ท่านมีความรู้ความสามารถนะคะ ในการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาการหรืองานทั้ง4ฝ่ายและงานอื่นๆ เพื่อให้โรงเรียนของเราเนี่ยมีการพัฒนาในทิศทางที่ดีนะคะ มีความเสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะ นี่คือบุคลิกของผู้บริหารของเรานะคะ เสียสละในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แม้กระทั่งการอุทิศตนเวลาราชการนะคะ กลับบ้านเป็นไงคะ หลังคุณครูอีกนะคะ ท่านก็ต้องคอยดูแลเรื่องของ ความปลอดภัย ความเรียบร้อย เด็กนักเรียนกลับหมดแล้วหรือยังฟืนไฟอะไรอย่างเนี้ย ท่านก็ต้องคอยสำรวจไม่ได้ สั่งแต่คุณครูหรือ บุคลากรในโรงเรียนเท่านั้นนะคะ สละอุทิศตนนะคะ ในเวลาราชการวันเสาร์อาทิตย์ก็มาทำงานนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นนะคะ ท่านผู้บริหารของเราก็เป็นบุคคลหนึ่งนะคะ ที่ นักเรียนหรือครูบุคลากรเนี่ยสามารถยึดท่านเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นได้ เช่นเรื่องของกริยามารยาทนะคะ ท่านเป็นคน บุคลิกภาพนิสัยที่พูดจา สุภาพแล้วก็อ่อนโยนนะคะ พูดจาเป็นกัลยาณมิตรกับเพื่อนครู ให้ความรักกับนักเรียนนะคะ แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรกับ ผู้ปกครองนะคะ นักเรียนจากที่คุณครูสังเกตนะคะ มีความอดทน มีความรับผิดชอบนะคะ มีความอดทนความรับผิดชอบบางครั้งท่านผู้อำนวยการก็ ต้องคอยฟังเสียงปัญหาจากคุณครูเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะคะ อาจจะมี ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ท่านก็สามารถที่จะ รับฟังความคิดเห็นของคุณครูนะคะ ด้วยเป็นไงคะ ต้องมีความอดทนอดกลั้น มีกิริยาวาจาที่ เป็นไงคะ นิ่งแล้วก็คอยแก้ปัญหาให้กับครูในโรงเรียน และก็เรื่องอื่นๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้บริหารก็คือ มีความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่ และก็มีความซื่อสัตย์สุจริตในการทำงานในทุกๆด้านนะคะ ทุกข้อที่คุณครู บอกนักเรียนนะคะ บอกถึงคุณสมบัติที่สำคัญของผู้บริหารโรงเรียน นี่คือลักษณะอุปนิสัยของผู้บริหารโรงเรียนในแต่ละโรงเรียนนะคะ ก็จะมีลักษณะอุปนิสัยแบบนี้ นะคะ ควรที่เด็กๆก็ควรที่จะยึดเป็นแบบอย่างได้นะคะ ต่อไป ทีนี้เรื่องของการบริหารชุมชน เรื่องของการบริหารชุมชนเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของชุมชน แต่เราในฐานะที่บ้านวัดโรงเรียนเราก็เข้าไปมีส่วนร่วม ในการแสดงคิดเห็นหรือเข้าร่วมในการทำกิจกรรมได้ การบริหารชุมชนคือการบริหารหมู่บ้านนะคะ ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะเรียกหมู่บ้านและก็ตำบลนะคะ หมู่บ้านและตำบลก็จะทำให้มีความเจริญก้าวหน้านะคะ และมีอำนาจในการตัดสินใจบริหารของหมู่บ้านนะคะ เช่นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเป็นบุคคลที่ประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยเลือกเข้ามาเพื่อที่ทำหน้าที่ดูแลรักษาความเรียบร้อยในหมู่บ้าน โดยดูแลควบคุมลูกบ้านให้ปฏิบัติตามกฎหมายส่งเสริมวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นนะคะ ทีนี้กำนันค่ะ หน้าที่ของกำนันเป็นบุคคลที่ประชาชนในตำบลเลือกขึ้น เพื่อทำหน้าที่บริหารงานระดับตำบล ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ต่อไปค่ะ แพทย์ประจำตำบล หน้าที่ของแพทย์ประจำตำบลนะคะ คอยระวัง ป้องกันรักษาโรคในตำบลและดูแลไม่ให้ ในตำบลมีแหล่งแพร่เชื้อโรคและแจ้งให้ทางอำเภอทราบเมื่อมีโรคระบาดร้ายแรงนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เป็นไงคะ โรค อะไรคะ โรคโควิดที่เข้ามาระบาดนะคะ แพทย์ประจำตำบลก็คอยดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคโควิด โรคอหิวาตกโรค โรคพิษสุนัขบ้า หรือโรคไข้เลือดออกนะคะ นี่เป็นหน้าที่ของแพทย์ประจำตำบลนะคะ ต่อไปผู้นำทางด้านศาสนา ผู้นำทางด้านศาสนามีบทบาทเกี่ยวกับพิธีกรรมทางด้านศาสนารวมทั้งอบรมสั่งสอนให้ศาสนิกชนทำความดี ยึดมั่นในหลักธรรมคำสั่งสอน สร้างสันติภาพและความสงบสุขในชุมชน นะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นเนื้อหาที่คุณครูสรุปมานะคะ ซึ่งในหนังสือนักเรียนวิชาสังคมก็มีนะคะ กลับไปทบทวนได้ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะให้นักเรียนลองทำแบบทดสอบหลังจากที่เด็กๆได้เรียน ในบทเรียนนี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ